ใจที่มีวินัยถึงจะมีพลัง คนเราใจเราไม่ได้มีเลย ใจที่ไม่ได้ถูกฝึกคือสิ่งที่อ่อนแอที่สุดในโลก แต่จิตที่ถูกฝึกดีแล้วคือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ฉะนั้นใจที่มีวินัยต่างหากคือพลัง ผมถามว่าเอาเราต้องฝึกบ่อยแค่ไหนอย่างที่พี่มุมบอกต้องฝึกบ่อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมบอกเอางี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่าเสียเวลามากเลยที่ผมต้องแปรงฟัน เพราะว่ามันโอ้วันละ10 นาทีเช้าเย็น ผมขอแปรงสักชั่วโมงหนึ่งวันนี้ แล้วผมจะได้ไม่ต้องแปรงอีกเลยจนชั่วชีวิต อ่ะก็รับรองว่าไม่ต้องคุยกันนะอาทิตย์หน้านะครับ มานี่ไม่ใช่สมองเศรษฐีอันนี้เป็นยาจกใต้สะพาน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคน แปรงฟันเป็นฉันใด แปรงจิตแปรงใจก็เป็นฉันนั้น แปรงวันเดียว ฝึกวันเดียว ฝึกวินัยเราบอกจะให้ตายทั้งวันไม่มีทาง ทุกวันอาบน้ำตัวเหม็นปุ๊บพรุ่งนี้อาบใหม่ แปรงฟันปากเหม็นปุ๊บทำใหม่ ใจก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ ตื่นมาเราต้องการที่จะออกกำลังเพื่อตัวเองมีวินัย วันนี้ไม่มีแล้วพรุ่งนี้ทำใหม่ เพราะอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ซ่อนอยู่ในลมหายใจทุกขณะครับ